ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 73 พี่ชายและน้องสาวร่วมมือกัน ในห้องนั้นหลี่จางเล่อกำลังยกน้ำชามาให้หลี่หมินเฟิงด้วยตัวของนางเอง ท่านพี่ท่านคงเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล หลี่หมินเฟิงยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า น้องสาวเรามิได้พบกันเพียงแค่6 เดือนแต่เจ้างดงามขึ้นมาก จนทำให้องค์ชายสามจ้องมองเจ้าโดยไม่ใส่ใจสิ่งอื่นเลย หลี่จางเล่อยิ้มออกมาเล็กน้อย เป็นความจริงที่ทัวเป่าเจิ้นนั้นหล่อเหลาและมีเสน่ห์แต่มารดาของเขานั้นมีภูมิหลังที่ต่ำต้อย ด้วยเหตุนี้เขาจึงมิเป็นที่โปรดปรานขององค์จักรพรรดิ แต่เป็นโชคดีที่มารดาของเขาจากไป ดังนั้นในที่สุดเขาจึงถูกรับเลี้ยงโดย อูเซียนเฟยผู้ซึ่งมิมีทายาท ในฐานะองค์ชายที่มีภูมิหลังเช่นนี้เขาจึงมิสามารถขึ้นครองบัลลังก์มังกรได้ เมื่อนึกถึงใบหน้าอันหล่อเหลาของ ทัวเป่าเจิ้นแล้วหลี่จางเล่อจึงเกิดรอยยิ้มแห่งความเห็นใจออกมาโดยมิรู้ตัว หลี่หมินเฟิงมองไปยังผู้ที่เป็นน้องสาวของตนเองและรู้ว่านางกำลังคิดอันใดอยู่ อย่าเชื่อท่านแม่มากเกินไป การเมืองในราชสำนักมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา องค์ชายสามผู้นี้มิใช่ผู้ที่จะสามารถมองข้ามได้โดยง่าย เมื่อหลี่จางเล่อได้ยินเช่นนี้จึงกล่าวอย่างครุ่นคิดว่า แต่ตอนนี้เขายังคงต้องพึ่งพาองค์รัชทายาทอยู่เลย หลี่หมินเฟิงยิ้มออกมาแต่เขาไม่ได้ตอบกลับ ในสายตาของเขานั้นแม้ว่าน้องสาวของเขาจะมีความงดงามราวกับเทพธิดา แต่ท้ายที่สุดนางก็เป็นเพียงหญิงสาวที่มิมีวิสัยทัศน์และมิได้มีมุมมองที่กว้างไกลดังเช่นผู้ชาย ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาและองค์ชายสามจะสามารถดำเนินตามแผนได้อย่างไร้กังวล ในความเป็นจริงเขาถูกส่งไปยังเมืองฉางโจวโดยจักรพรรดิ เพื่อสอบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับจางกวน ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉางโจว เมื่อองค์ชายสามเดินทางมาถึงเมืองฉางโจว เขาได้พยายามสืบหาหลักฐานที่จางกวนพยายามปกปิดเอาไว้ และเขาได้สอบสวนพ่อบ้านคนสนิทของจางกวน จึงสามารถค้นพบหลักฐานที่ทำให้จางกวนต้องยอมจำนน เป็นเพราะชายผู้นี้มีความเฉลียวฉลาดและมีประสบการณ์มากพอ จึงเลือกที่จะสารภาพผิดในคดีอาชญากรรมของตนเอง ตั้งแต่ได้รับมอบหมายงานไปจนถึงรายงานอาชญากรรมของจางกวนสำเร็จ ทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น หลังจากนั้นทัวเป่าเจิ้นได้พักอยู่ในเมืองฉางโจวเพื่อจัดระเบียบการปกครองที่วุ่นวายให้เรียบร้อย และทุกอย่างแล้วเสร็จภายในระยะเวลา1 เดือน ในงานที่ได้รับมอบหมายนี้ทัวเป่าเจิ้นได้สร้างผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์และความสามารถของเขาจึงทำให้เขาได้รับการยกย่องจากจักรพรรดิ ในสายตาของหลี่หมินเฟิงผู้หยิ่งผยอง เขาต้องยอมรับว่าทัวเป่าเจ้อนั้นมีความมุ่งมั่นและมีความชาญฉลาด อีกทั้งยังสามารถจัดการกับทุกอย่างได้อย่างคล่องแคล่วซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามิใช่คนธรรมดาเลยหมินเฟิงมิรู้ว่าควรเอ่ยสิ่งเหล่านี้กับหลี่จางเล่อดีหรือไม่ด้วยเหตุนี้เขาจึงกล่าวเพียงว่า หากเจ้ามิเชื่อก็จงรอดู เมื่อหลี่จางเล่อได้ยินสิ่งนี้แล้วหัวใจของนางก็พองโตด้วยความสุข ในขณะที่นางยังคงต้องการจะซักถามเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ชายสามกับพี่ชายต่อ แต่หลี่หมินเฟิงก็มิเต็มใจที่จะกล่าวอันใดและรีบเปลี่ยนเรื่องสนทนา น้องสาวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เหตุใดเจ้าจึงยอมให้เด็กสาวผู้นั้นทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจ ในสายตาของเขานั้นตัวเขาและน้องสาวผู้นี้จะต้องมีสิทธิพิเศษเหนือผู้อื่นในบ้านตระกูลหลี่ สิ่งที่เขาเห็นคือเว่ยหยางและคนอื่นๆเป็นเพียงบุตรของหยินเหนียงที่มีสถานะต้อยต่ำ ในบ้านตระกูลหลี่แห่งนี้พี่น้องทุกคนจะต้องปฏิบัติต่อหลี่จางเล่อด้วยความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อเขาเห็นว่ามีเพียงหลี่เว่ยหยางผู้นี้ที่มิแสดงความเคารพแม้แต่น้อย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกประหลาดใจ เพราะตามวิธีการของท่านแม่นางจะทนต่อการมีเด็กสาวเช่นนี้อยู่ในบ้านได้อย่างไร เมื่อกล่าวถึงหลี่เว่ยหยางมันทำให้ใบหน้าของหลี่จางเล่อเริ่มซีดลงอย่างที่มิสามารถควบคุมได้ ตอนนี้ยังมิสามารถทำอันใดนางได้ เพราะนางกำลังได้รับความโปรดปรานจากท่านย่าใหญ่ และท่านพี่น่าจะรู้นิสัยของท่านย่าดีนางเอ็นดูฮูหยินสามแต่มิได้สนิทสนมกับท่านแม่และพวกเรามาตั้งนานแล้ว ซึ่งหากนางยืนยันที่จะปกป้องไว้อย่างท่านแม่ของเราก็มิสามารถทำอันใดได้ นอกจากความล้มเหลวในการใส่ร้ายนางแล้ว พวกนางเด็กนั่นยังทำให้ท่านพ่อเกิดความสงสัย ดังนั้นพวกเราจึงไม่สามารถทำอันใดโดยประมาทได้อีกต่อไป หลี่หมินเฟิงครุ่นคิดและกล่าวว่า แต่ในฐานะบุตรของหยินเหนียงที่เติบโตในบ้านโดยมิมีความรู้หรือการศึกษาใดๆ น้องสาวก็มิควรเสียเวลาไปข้องเกี่ยวกับนาง ดวงตาของหลี่จางเล่อเบิกกว้างขึ้นจนทำให้หยกและไข่มุกที่เกาะอยู่บนผมของนางค่อยๆสั่นไหว ราวกับว่านางกำลังสะกดกลั้นอันใดบางอย่างและเสียงที่ดังขึ้นของนางนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความเกลียดชัง พี่ชายใหญ่ ท่านกล่าวเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ตอนนี้น้องสาวของท่านกำลังถูกนางรังแกท่านรู้หรือไม่ ข้าเฝ้ารอการกลับมาของท่านเพื่อที่จะได้มาช่วยข้าหาทางแก้แค้นมันหลี่หมินเฟิงจึงกล่าวออกมาอย่างแข็งกร้าวว่าการจะสั่งสอนเด็กสาวผู้นี้นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือ มิจำเป็นต้องให้น้องสาวโกรธและอารมณ์เสีย แค่คอยดูพี่ชายใหญ่ของเจ้าเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าหาทางแก้แค้นเอง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่74หลานชายหลี่หมินเฟิงจึงกล่าวออกมาอย่างแข็งกร้าวว่าการจะสั่งสอนเด็กสาวผู้นี้นั้น เป็นเรื่องที่ง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือ มิจำเป็นต้องให้น้องสาวโกรธและอารมณ์เสีย แค่คอยดูพี่ชายใหญ่ของเจ้าเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าหาทางแก้แค้นเอง หลี่จางเล่อได้ยินดังนั้นจึงลุกขึ้นและค่อยๆเดินไปที่ข้างหน้าต่าง ทำให้กระโปรงลายหงสีทองของนางเกิดเสียงกรอบแกรบเบาๆหลังจากเงียบไปสักพัก นางได้หันกลับมาพร้อมกับสายตาที่โกรธแค้นและเปล่งเสียงอย่างเย็นชา ท่านพี่ข้ามิได้ต้องการเพียงให้ท่านแก้แค้นเท่านั้น แต่สิ่งที่ข้าต้องการคือชีวิตของนาง ตั้งแต่เกิดมามิมีผู้ใดกล้าที่จะทำให้นางรู้สึกมิพอใจ จางเล่อจึงทนสิ่งนี้มิได้ ลีหมินเฟิงอยู่ในอาการตกตะลึงทันทีนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นการแสดงออกที่ดุร้ายเช่นนี้ ปรากฏบนใบหน้าของน้องสาวของตนเอง ซึ่งมันกำลังทำลายความงดงามบนใบหน้านั้นให้หายไปจนหมดสิ้น มิต้องรีบร้อนจนเกินไป เราต้องวางแผนให้รอบคอบมากกว่าเดิมณตำหนักเหอเซียงหยวน เมื่อย่างเท้าเข้ามาด้านในหลี่หมินเฟิงจึงเห็นผู้อาวุโสหลี่กำลังนั่งอยู่บนชุดเก้าอี้รับแขก ผ่านสายตาอันเฉียบคมของเขา หลี่เว่ยหยางสวมชุดผ้าไหมสีฟ้าอ่อน และนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านข้าง ซึ่งตอนนี้นางกำลังนวดขาของท่านย่าใหญ่อยู่ และนางได้เงยหน้าขึ้น เพื่อกล่าวอันใดบางอย่างกับท่านย่า สำหรับฮูหยินสามนั้น นางนั่งอยู่ด้านข้างท่านย่า นางกำลังจิบน้ำชาขณะที่ยิ้มเล็กน้อยและร่วมสนทนากับทั้งสองคนที่อยู่ตรงหน้า ท่านแม่น้องหลี่จางเล่อน้องสี่ น้องห้าและคนของฮูหยินรองต่างก็นั่งพักผ่อนอยู่ห่างออกไป ท่านย่าใหญ่คงต้องชื่นชอบไว้อย่างเป็นพิเศษจึงอนุญาตให้นางอยู่ในตำแหน่งเคียงข้างตนเอง ดวงตาของเขาจดจ่ออย่างครุ่นคิดดูเหมือนว่าสิ่งที่น้องสาวของเขาเล่าให้ฟังนั้นจะเป็นความจริง ในฐานะบุตรสาวของหยินเหนียง หลี่เว่ยหยางทำตัวโดดเด่นมากเกินไป อีกทั้งยังได้รับความโปรดปรานจากท่านย่าอีก เมื่อหมินเฟิงมองกลับมา จึงเห็นว่าท่านย่ากำลังจ้องมองมายังทิศทางของเขา เขายับยั้งคลื่นความร้อนที่กำลังเกิดขึ้นในใจทันที และเดินเข้าไปหาเพื่อแสดงความเคารพด้วยความอ่อนน้อม ผู้อาวุโสหลี่ยิ้มกว้างอย่างมีความสุขและยื่นมือมาช่วยพยุง ในขณะที่มองเขาและนางได้กล่าวอย่างชื่นชมว่า เด็กผู้นี้จากไปเพียงแค่ปีเดียวเมื่อกลับมาเจ้าเปลี่ยนไปจนย่าแทบจะจำไม่ได้ ช่างเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสง่างามยิ่งนักหลี่หมินเฟิงยิ้มอย่างเคารพและกล่าวว่า เดิมทีท่านพ่อจะมิยอมให้หลานชายผู้นี้กลับมาในช่วงปีใหม่ แต่เมื่อข้าเขียนจดหมายกลับมาว่าข้าคิดถึงท่านย่าและท่านแม่ ดังนั้นท่านพ่อจึงยอม มาครานี้หมินเฟิงนำผลิตภัณฑ์พิเศษของเมืองฉางโจวกลับมาด้วย ซึ่งก็คือเป็ดพันปี ที่มักจะเป็นถูกมอบให้เป็นของขวัญแก่จักรพรรดินีและจักรพรรดิมาลองดู ท่านย่ายิ้มกว้างจนแทบจะหุบมิลงและกล่าวว่า เป็นเรื่องดีมากที่เจ้ามีความกตัญญู หลี่หมินเฟิงยิ้มอย่างอ่อนโยน เนื้อเป็ดนี้สามารถทำให้อารมณ์ของท่านย่ามีความรื่นรม และยังสามารถกระตุ้นความต้องการทานอาหารได้มาก จักรพรรดินีองค์ปัจจุบันชอบเสวยเนื้อเป็ดมาก ดังนั้นทุกปีเป็ดจะถูกส่งจากเมืองฉางโจวมาที่เมืองหลวงของเรา การอธิบายของหลี่หมินเฟิงเป็นไปอย่างจริงใจ ดังนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของท่านย่าจึงอบอุ่นมากขึ้น หลี่จางเล่อกล่าวอย่างอบอุ่นว่า ใช่แล้วเป็ดสี่ตัวนี้ยังมีความหมายอีกอย่าง น้องสามเจ้ารู้ความหมายของมันหรือไม่ เมื่อเห็นพวกเขาพยายามให้นางเข้าไปมีส่วนร่วมในวงสนทนาด้วยโดยไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจากจะกลั่นแกล้ง เว่ยหยางจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า เว่ยหยางคงต้องเรียนรู้จากพี่ใหญ่ รอยยิ้มของหลี่จางเล่อลึกล้ำขึ้นทันที ก่อนราชวงศ์ซ่งซี กวีผู้มีชื่อเสียงได้เล่าถึงช่วงเวลาแห่งความสุข4 ครั้งในชีวิต ฝนที่ตกชุกหลังจากภัยแล้งอันยาวนาน การรวมตัวกันของเพื่อนที่คบกันมายาวนาน ฉลองงานแต่งงาน และการผ่านการสอบคัดเลือกจากทางราชสำนัก ความนิยมนี้ได้แพร่กระจายไปในหมู่ผู้คน และจากนั้นเมื่อนำมาปรุงในตำรับอาหารที่ยอดเยี่ยม จึงนำความโชคดีมาให้ รอยยิ้มบนใบหน้าของหลี่ฉางซีบ่งบอกว่ากำลังชื่นชมหลี่จางเล่อผู้เป็นพี่สาว ยังคงเป็นพี่ใหญ่ที่มีความรู้กว้างขวาง และมีประสบการณ์มากมาย คนส่วนใหญ่มักจะรู้วิธีกินมัน แต่ไม่รู้ประวัติเบื้องหลังอาหารที่กินเข้าไป ดวงตาของหลี่เว่ยหยางหลบสายตาขณะที่กล่าวว่า แน่นอนเว่ยหยางมีได้อ่านหนังสือมากนัก และมิมีประสบการณ์อันใดเลย ท่านหน้าใหญ่หัวเราะออกมาอย่างแผ่วเบาและกล่าวว่า มิมีประโยชน์อันใดที่เด็กผู้หญิงจะอ่านหนังสือมากมาย ขอเพียงแค่เป็นผู้ที่อ่อนโยนและมีมารยาทดีก็นับว่าเพียงพอแล้ว การเป็นคนขยันหมั่นเพียรมากเกินไปอาจทำให้ผู้อื่นเกิดความอิจฉาได้ สีหน้าของหลี่จางเล่อหม่นหมองลงในทันทีและฟื้นกลับมาเป็นปกติเพียงชั่วอึดใจ ใช่และคำกล่าวของท่านย่านั้นถูกต้องที่สุด และสายตาของหลี่หมินเฟิง กำลังจ้องมองมายังหลี่เว่ยหยางอย่างเย็นชา โดยไม่สามารถทำอันใดบุตรสาวของหยินเหนียงผู้นี้ได้ ตอนที่ 75 เป็ด ในช่วงบ่ายวันหนึ่งหลี่หมินเฟิงตั้งใจที่จะเดินทางไปเยี่ยมหลี่เว่ยหยางด้วยตนเอง เมื่อเขาเดินมาถึงบริเวณหน้าประตูได้ไล่แม่นมที่อยู่บริเวณนั้นให้ออกไป และเขาเห็นสาวชายผู้ที่สวมเสื้อสีเขียวกำลังสนทนากับสาวใช้ที่นั่งอยู่ใกล้กันว่า จื่อหยาน ตอนนี้เจ้ากำลังเย็บปักอันใดอยู่ นางเอ่ยถามสาวใช้ผู้ที่นั่งอยู่ด้านข้าง จือหยานยื่นผลงานเย็บปักในมือให้ดูด้วยความภาคภูมิใจ หลี่หมินเฟิงมีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก ดังนั้นเมื่อเขามองจากระยะไกล จึงเห็นลายปักรูปเป็ดแมนดารินหลากสีคู่หนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่ในสบัวซึ่งเต็มไปด้วยดอกบัว ลวดลายทั้งหมดถูกปักอยู่บนผ้าเช็ดหน้าทำให้มันดูมีชีวิตชีวาและมีความงดงามมาก สาวใช้ที่ชื่อจือหยานได้กรอกตาไปมาและหัวเราะออกมา จากนั้นสาวใช้ด้านข้างจึงกล่าวว่า จือหยานเจ้าต้องการที่จะแต่งงานหรือ เช่นนั้นเจ้าควรหาโอกาสบอกกล่าวกับคุณหนูสาม เพื่อขอให้นางช่วยหาคู่ที่ดีให้เจ้า ใบหน้าของจือหยานเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความเขินอายทันที จากนั้นได้หยิบผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นขึ้นมาตบไหล่ของอีกคนเบาๆและกล่าวว่า อย่าล้อเล่นเช่นนี้เลย จือหยานอายุ15 ปีแล้วนางมีใบหน้ารูปไข่และมีผิวที่ขาวนวล รอยยิ้มของนางช่างเหมือนดอกบัวที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้อื่นได้หลี่หมินเฟิงจ้องมองนางอย่างใจเย็นและได้เกิดความระคิดบางอย่างฉายผ่านเข้ามาในใจของเขา สาวใช้ตัวน้อยยิ้มกว้างอย่างร่าเริง มิต้องอายคุณหนูสามจะต้องหาชายหนุ่มที่ดีให้เจ้าแน่นอน จากนั้นรอยยิ้มของจือหยานจึงค่อยๆจางหายไปแล้วจึงเปล่งเสียงออกมาอย่างแผ่วเบา คุณหนูสามีสามารถตัดสินใจอันใดเองได้แล้วจะช่วยบ่าวผู้นี้ได้อย่างไร จือหยานเกิดความรู้สึกว้าวุ่นใจนางต้องการจะกล่าวอันใดบางอย่าง แต่กลับแสดงสีหน้าเศร้าใจแทนคำกล่าวที่มิสามารถอธิบายได้ แม้ว่าท่านย่าใหญ่จะโปรดปรานคุณหนูสาม แต่นางก็มีได้รับความโปรดปรานจากฮูหยินใหญ่อยู่ดี และเป็นเรื่องจริงที่คุณหนูสามเป็นเพียงบุตรสาวหยินเหนียงเท่านั้น หากฮูหยินใหญ่ต้องการให้สาวใช้ผู้นี้แต่งงานกับครอบครัวที่ต้องปากกัดตีนถีบ ในสถานการณ์เช่นนี้นางจะร้องขออันใดได้อีก จือหยานถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงและรู้สึกหนักใจกับบางอย่างที่ไม่สามารถกล่าวออกมาได้ แต่ทันใดนั้นเองนางได้ยินเสียงของผู้ใดบางคนไอขึ้น พวกนางรีบลุกขึ้นยืนและจ้องมองไปที่ต้นเสียงจึงได้เห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้านั้น จากนั้นใบหน้าของจือหยานได้เปลี่ยนเป็นสีแดงและรีบเดินเข้าไปแสดงความเคารพเขาทันที คุณชายใหญ่ โอ้เจ้าชื่อจือหยานหรือ การแสดงออกของหลี่หมินเฟิงเรียบเฉยมากเมื่อเขาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของสาวใช้ผู้นี้ ใบหน้าของจือหยานเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างน่าประหลาดใจและส่งเสียงออกมาเบาๆใช่แล้วบ่าวคือจือหยานเป็นสาวใช้คนสนิทของคุณหนูสาม เดิมทีเขาตั้งใจจะมาหาหลี่เว่ยหยางแต่ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนใจแล้วหมินเฟิงอมยิ้มขณะที่กล่าวว่าที่ข้ามาที่นี่ก็มิมีอันใดมาก เพียงแค่เมื่อวานนี้ ข้าได้ทำพัดหล่นหายใกล้กับบริเวณนี้ จึงต้องการมารบกวนให้น้องสามช่วยส่งสาวใช้ออกไปค้นหา จือหยานหัวเราะออกมาเบาๆและกล่าวว่า เรื่องแค่นี้เดี๋ยวบ่าวจะออกไปช่วยค้นหาเอง มิทราบว่าคุณชายทำพัดหล่นหายที่ใด คิดว่าน่าจะอยู่บริเวณสนามหญ้าใกล้กับประตูทางเข้าโน้นหลี่หมินเฟิง กล่าว จากนั้นหลี่หมินเฟิงและจือหยานจึงเดินออกไปพร้อมกัน เมื่อเห็นดังนั้นแล้วสาวใช้ที่สนทนาอยู่กับจือหยานเมื่อครู่จึงขมวดคิ้วขึ้นและรีบร้อนวิ่งเข้าไปด้านในทันที ในตอนนี้หลี่เว่ยหยางนั่งอยู่ในห้องและกำลังสนทนาอยู่กับโม่ชูโดยสาวใช้กล่าวว่า แม้ว่าผู้อาวุโสหลี่จะใช้ชีวิตอย่างพอเพียง แต่ท่านใส่ใจในเรื่องของอาหารเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่นเมื่อทานปลาท่านมักจะชอบทานตาของปลา หากกล่าวถึงไก่ท่านก็จะทานแต่ส่วนของอกไก่ เมื่อทานปลาทะเลท่านจะเลือกทานเฉพาะตรงกระเพาะอาหารซึ่งเป็นส่วนที่มีไขมันน้อยที่สุด แต่ท่านจะมีความสุขกับการเคี่ยวเป็ดมากที่สุดเพราะท่านมีเคล็ดลับพิเศษในการปรุง ซึ่งแตกต่างจากทุกครัวเรือนที่ใช้ในการปรุง เครื่องในของเป็ดจะถูกล้างเพื่อทำความสะอาดก่อน จากนั้นจึงวางมันลงในโถกระเบื้องดินเผา และเคี่ยวเป็นเวลา3วันด้วยไฟอ่อนเพื่อให้เนื้อนุ่มและกรอบ นอกจากนี้เป็ดทั้งตัวยังต้องแยกตีนเป็ดออกจากส่วนอื่น เอากระดูกออกแล้วแช่ในเครื่องเทศและดอกแมกโนเลียข้าไม่สามารถอธิบายได้ถูกว่ากลิ่นนั้นมันหอมมากเพียงใด หลี่เว่ยหยางพยักหน้า การนำเป็ดมาจากเมืองที่อยู่ห่างไกลแม้ว่ามันจะไม่มีอันใดมาก แต่นับว่าเป็นการเอาใจท่านย่าใหญ่อย่างหนึ่ง เพราะสิ่งที่นางชอบมีอยู่สองอย่าง หนึ่งชอบที่จะดื่มน้ำชา และสิ่งที่สองคือชอบที่จะทานเป็ด จากสิ่งที่หมินเฟิงทำมันทำเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นผู้ที่ใส่ใจในรายละเอียด ในขณะนี้มีสาวใช้ตัวน้อยผู้หนึ่งกำลังแอบมองพวกนางอยู่หลังประตู หลี่เว่ยหยางเหลือบตาของนางไปยังทิศทางของสาวใช้ผู้นั้น และจ้องมองไปยังผ้าม่านที่กำลังเคลื่อนไหวทำให้หญิงสาวผู้นั้นเกิดความรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นได้ยินเสียงของโม่ชูตะโกนออกไปว่า ผู้ใดแอบอยู่ตรงนั้นคุณหนูอนุญาตให้เข้ามาได้ ตอนที่76สาวใช้เลื่อนขั้น จากนั้นได้ยินเสียงของโม่ชูตะโกนออกไปว่า ผู้ใดแอบอยู่ตรงนั้นคุณหนูอนุญาตให้เข้ามาได้ สาวใช้ตัวน้อยรีบเดินเข้ามาหาหลี่เว่ยหยางอย่างหวาดกลัว และรีบทำความเคารพหลี่เว่ยหยาง จากนั้นจึงกล่าวว่า คุณหนูบ่าวมีบางอย่างจะรายงาน หลี่เว่ยหยางจ้องมองนางอย่างใจเย็นและไปจือผู้ซึ่งนิ่งเงียบอยู่นานได้กล่าวว่า คุณหนูนี่คือสาวใช้ที่มีชื่อว่าซิ่วเอ๋อ นางทำงานอยู่ที่ห้องชงชา สาวใช้จากห้องชงชาหรือ เมื่อรู้สึกมิแน่ใจหลี่เว่ยหยางจึงเอ่ยถามอย่างอบอุ่นว่า มีสิ่งใดที่ผิดปกติหรือ ซิ่วเอ๋อกล่าวตอบว่า เมื่อครู่คุณชายใหญ่มาที่นี่และกล่าวว่าเขาได้ทำพัดหายไปที่บริเวณสนามหญ้าด้านนอก และได้ขอให้สาวใช้ของคุณหนูช่วยค้นหามัน ตอนนั้นจือหยานกำลังเย็บปักอยู่ในตำหนักหยวนซีพอดี ดังนั้นนางจึงอาสาที่จะไปช่วยหาและสั่งให้บ่าวเข้ามาแจ้งคุณหนู หลี่เว่ยหยางจ้องมองไปยังซิ่วเอ๋อเป็นเวลานานและทันใดนั้นได้ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ไปจือให้รางวัลกับนางด้วย อีก3 วันเลื่อนระดับให้นางขึ้นมาเป็นสาวใช้ระดับ2และมีต้องกลับไปที่ห้องชงชาอีกจัดห้องให้นางพักที่ตำหนักหยวนซีจะได้รับใช้ข้าได้สะดวก เมื่อได้ยินดังนั้นซิ่วเอ๋อจึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและละล่ำละกล่าวว่า บ่าวขอบคุณหนู จากสาวใช้ตัวเล็กๆที่ต้องทำงานหนักได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นสาวใช้ระดับ2ในช่วงระยะเวลาสั้น หาหะ นี่เป็นข่าวดีมากทำให้ซิ่วเอ๋อเดินจากไปอย่างมีความสุขอย่างหาที่เปรียบมิได้หลี่เว่ยหยางจิบชาเล็กน้อยอย่างใจเย็นขณะที่ไปจือกล่าวว่า คุณหนู อันที่จริงแล้วจือหยานควรจะรายงานให้ท่านทราบก่อน คงเป็นเพราะนางคิดน้อยไปโปรดอย่าได้ตำหนินางเลย สาวใช้ออกไปจากตำหนักหยวนซีกับคุณชายโดยมิได้รับอนุญาตจากนายหญิงดูเหมือนว่าจะมิใช่สิ่งที่สมควรทำหรือมีบางอย่างที่ทำให้นางหลงลืมสถานะของตนเองหลี่เว่ยหยางยิ้มอย่างใจเย็นและกล่าวว่า บางทีนางอาจจะประมาทหรือมีจุดประสงค์บางอย่างที่มิมีผู้ใดคาดคิดถึง หรือนางคิดว่าสถานะของข้าในบ้านตระกูลหลี่แห่งนี้ต่ำต้อยเกินไป คุณหนูสามกล่าวพร้อมกับมีความจริงจังเกิดขึ้นใบหน้าอย่างชัดเจน ตอนนี้ใบหน้าของไปจือจึงเปลี่ยนเป็นสีขาวทันทีหลี่เว่ยหยางจ้องมองไปที่นางและกล่าวว่า จือหยานและเจ้าก็เหมือนกัน เจ้าทั้งคู่เดินทางมาพร้อมกันกับข้าจากเมืองผิงเฉิง ข้าปฏิบัติต่อเจ้าทั้งสองเหมือนดั่งเช่นคนในครอบครัว แต่นั่นมิได้หมายความว่า ข้าจะสามารถทนได้ทุกอย่าง ไปจือก้มหัวลงและรู้สึกหวาดกลัวภายในใจเป็นอย่างมาก นางแอบตำหนิจือหยานที่ทำตามอำเภอใจของตนเอง นายหญิงสั่งให้นางดูแลตำหนักหยวนซีแต่นางกลับออกไปกับผู้ใดบางคนในตอนนี้ไปจือยังมิได้ค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งมากไปกว่านี้ แต่โม่ชูรู้ดีขณะที่คิ้วของนางนั้นขยับขึ้น ไปสั่งให้แม่นมและสาวใช้ทั้งหมดของตำหนักหยวนซีมาที่นี่หลี่เว่ยหยางสั่ง รับทราบโม่ชูรีบเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ภายในเวลามิกี่อึดใจต่อมาทุกคนได้มารวมตัวกันที่นี่ นอกจากจือหยานที่หายตัวไปเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้หลี่เว่ยหยางนั่งอยู่บนเก้าอี้ขณะที่สายตาของนางได้กวาดไปทั่วทุกคนในห้อง จากนั้นนางได้ชี้นิ้วไปที่แม่นมผู้หนึ่ง ข้าเกลียดผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองที่สุด เจ้าออกไปหาพ่อบ้านแล้วแจ้งกับเขาว่าตำหนักหยวนซีแห่งนี้มิมีที่ว่างสำหรับเจ้าแล้ว เจ้าควรคิดหาช่องทางอื่นในการหาเลี้ยงชีพ คุณหนู บ่าว เมื่อนางถูกไล่ออกจากตำหนักแล้วคงเป็นเรื่องยากที่จะมีชีวิตรอด ใบหน้าของแม่นมผู้นั้นซีดเผือดและนางเกิดความรู้สึกกลัวจนตัวสั่นไปหมด บ่าวมิทราบว่าตนเองทำอันใดผิด มิรู้ว่าทำอะไรผิดเช่นนั้นหรือ เมื่อครู่เจ้าไปที่ใดมา เหตุใดตอนที่พี่ชายใหญ่มาเจ้าจึงมิเข้ามาแจ้งข้า เจ้าต้องการให้ผู้อื่นคิดว่าข้าจงใจที่จะละเลยพี่ชายของตนเองเช่นนั้นหรือ แม่นมอยู่ในอาการตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก เป็นคุณชายใหญ่ที่สั่งว่ามิจำเป็นต้องแจ้ง หลี่เว่ยหยางกล่าวอย่างเย็นชา ไร้สาระ จะมิมีการแจ้งเตือนเมื่อมีคนเข้ามาในตำหนักหยวนซีของข้าได้อย่างไร พี่ชายใหญ่เป็นผู้ที่มีการศึกษาจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะกล่าวเช่นนั้น เห็นได้ชัดว่าเจ้าจงใจที่จะละเลย แล้วยังจะกล้าใส่ร้ายพี่ชายใหญ่อีก ข้าจะต้องลงโทษให้ผู้อื่นเห็นเป็นเยี่ยงอย่าง เอานางไปโบย20 ไม้ จากนั้นแม่นมได้ถูกลากออกไปโดยคนรับใช้ที่โม่ฉูเรียกเข้ามา โดยมิทันแม้แต่จะอ้อนวอนขอการให้อภัย ทุกคนมองไปที่แม่นมด้วยความเห็นอกเห็นใจแต่ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะกล่าวแทนนาง พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ตราบใดที่ผู้อาวุโสหลี่ยังคงโปรดปรานคุณหนูสาม ดังนั้นตำหนักหยวนซีแห่งนี้จะยังคงเป็นคุณหนูสามที่มีอำนาจเด็ดขาดแต่เพียงผู้เดียว ในขณะนี้จือหยานได้เดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข และเมื่อได้เห็นภาพตรงหน้าใบหน้าอันบอบบางของนางนั้นจึงกลายเป็นสีขาวซีดในทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ